พี่ๆครับตอนนี้นะผมเจอเหมือนผมเจอพี่ชายเอ้ยไม่ใช่พี่ชายดิเจอพ่อน้องมอสหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
เออนี่มันอะไร
เบอร์อะไรมึงเจอ
ไม่
น้ำมือท้องเหรอ
เออ ยังไม่
เขาบอกเขานอน
อืม
กี่ท่านละครับกี่ท่านละครับ
เออทางนี้เออยังไม่ท
อ๋อเนเบิร์พลมดา
อืมเขาลองเลย
อ๋อทุกคนเมื่อกี้เบสเขาบอกว่า เหมือนเขาโดน ทำร้ายนะเขาเจ็บหลังเลยอะ
อืม อืม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้มาเพื่อนผมนะครับ
สวัสดีครับผมเบสพาลุยนะครับ
ก็ฝากเข้าไปติดตามเพื่อนผมเลยนะครับชื่อช่องเบสพาลุยนะครับผมพี่ท่านใดนะที่ยังไม่เข้าไปติดตามก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมเลยนะก็วันนี้นะทุกคนผมเนี่ยจะพาพี่ๆนะกลับมาที่บึงผีโพงกันอีกครั้งหนึ่งนะเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะก็จะไปหา พี่ชายน้องมอสแล้วก็พ่อนะเพราะว่าพ่อเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอค่อนข้างที่จะนานแล้วนะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอพ่อหรือเปล่านะแล้วก็ อีกอย่างนะทุกคน คลิปที่แล้วนะผมมากับพี่ตั๊กแล้วก็มาเพื่อนเบสนะได้เอาอะไรนะเสื้อผ้ามาให้นะครับผม
ว่า
แล้วก็ น้องบอกว่าเดี๋ยวจะพาแม่มาหานะครับผมไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะพามาหรือเปล่านะครับก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เราทั้งสองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะทุกคน โอเคครับถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเลยดีกว่าครับผมไป
ก็วันนี้นะครับ ก็กล่าวว่าจะมาหาพี่ชายน้องมอสแล้วก็
พี่ชาย
พ่อน้องมอสด้วยนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอพ่อกับพี่ชายน้องมอสหรือเปล่า
ใช่ แล้วก็อีกอย่างนะ
ก็ เมื่อวานนี้เราเอาของจากที่พี่ FC ส่งมาให้นะทุกคนเอามาให้พี่ชายน้องมอสก็
ใช่ครับผม
เป็นเสื้อผ้าแล้วก็มี
มีมีดเล่มหนึ่ง
มีดแล้วก็ทุ่งนอนมุ้ง
แล้วก็มีมุ้ง ด้วยนะทุกคนหลายอย่างเลยนะ
ครับ
น้องเนี่ยดีใจมากเลยน้องก็รีบเข้าไปหาแม่เลยนะ
ก็
แล้วก็เราก็ได้บอกไว้ว่าเบสเราก็ได้บอกไว้ว่าถ้าเรามาอีกรอบหนึ่งให้พาแม่มาได้ไหมน้องเขาบอกว่าได้นะครับผม
ใช่ ก็
แต่ไม่รู้ว่า วันนี้เราจะเจอหรือเปล่าเรามาเนี่ยก็เย็นแล้วนะทุกคน เราไม่ค่อยว่างเลยเราก็ทำงานด้วยนะ
ใช่ก็วันนี้เรามากันประมาณ5 โมงกว่าแล้วนะจะ 6 โมงแล้ว
ใช่ 5 โมงกว่าแล้วนะ
ก็เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยปะ
ไปเลยครับผมแล้วก็นี่ของกินก็อยู่ในกระเป๋าเพื่อนเบสนะครับ
ก็เดี๋ยวเรา เดินทางกันเข้าไป
เบสมานี่ก่อน โอ้ยน้ำแห้งน้ำแห้งแล้วด้วย
แห้งเลย
ใช่น้ำแห้งเยอะเลย
ทุกคนตอนนี้น้ำลดแล้ว
นี่ทุกคน
ก็เนื่องจากฝนไม่ตกมา2-3 วันละ
ใช่น้ำนี่ที่แรกถึงนี่เลยนะเบส
แรกน้ำนี่ถึงฝั่งนี้นะทุกคนแต่ตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้ว ก็พวกป่าพวกอะไรก็น่าจะพอมีอยู่แล้วนะครับทุกคนปลาก็พอมี
มีไหม คิดว่ามีปลาป่ะ
คิดว่าน่าจะมีปลาน่าจะมีปลาดุกนะทุกคน
ปลาดุกแล้วก็ปลาไหลนี้มีแน่นอนเพราะว่าเราก็ได้มาจับแล้วตัวหนึ่ง
ปลาไหลนี้มีแน่นอนนะทุกคน เพราะว่าผมเคยมาจับปลาไหลได้ตัวหนึ่ง
ตัวอะไรกบ นี่เราก็ต้องพกไฟฉายมันนะเผื่อมันมืดนะครับพี่
เราไม่รู้นะครับว่าวันนี้เราจะเจอ พี่ชายน้องมอสกับพ่อของน้องมอสหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาตามดูกัน ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าละ ประมาณ5 โมง6 โมงกว่า อยู่ประมาณ
เพื่อนได้เอาไฟฉายมาปะ
ไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วยนะครับก็ผมก็
ผมก็เลยต้องพกมาหน่อยนะ
ดีนะเตรียมตัวไม่พร้อมนะทุกคน
ไม่กลัวมืดด้วยไง เลยต้องพกมาด้วย เรารีบเลยเรากลัวมืดเลยลืมแต่ว่าผมได้
ได้
ยังติดมือมาด้วยนะไฟฉาย มืดละ
เข้ามาข้างในนี้ก็มืดละ ข้างในป่านี้มืดไวมากนะทุกคน
ใช่มันมืดนะมันต้องเปิดไฟฉายหน่อย มิฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เจอทางนะ
ก็เห็ดนาขึ้นมากเลยนะ
เฮ้อ
ดินยังเปียกเลยฮะเห็ดนาขึ้นมากเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันก่อนเพื่อน
เราไปดูอีกครั้งกันนะเพื่อนเด็ก
คว้า
เราตะโกนเรียกพี่ชายน้องมอสด้วยนะ เราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอกับพี่ชายน้องมอสหรือเปล่า
เห็นหน้าขึ้นมากนะดินแบบเนี้ย เป็นไรเพื่อน
โทรศัพท์มีปัญหาอีกแล้วครับทุกคน พื้นที่เต็ม
พื้นที่เต็มอีกแล้ว ดูทางขยะทางขยะ
ถ่ายไว้ลบให้หมด
ลบให้หมด ได้โหลดแอปอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ได้ลบไม่ได้
ถ้ามีแอปที่ไม่จำเป็นนะลบออกเลยนะ นี่รอบที่แล้วนะทุกคนผมเนี่ยเจอพ่อเนี่ยกำลัง ทำร้ายลูกชายตัวเองนะเขาเนี่ยน่าจะ จำความไม่ได้นะ ได้ยังเพื่อน เนี่ยแหละเซ็งมากนะทุกคน พอเวลาเราถ่ายคลิปอยู่เนี่ย พื้นที่เต็มโอ้โห ไกลมือแล้วเลยเพื่อน แล้วก็ไปรอบตรงนู้นอีก ที่นี่ก็ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านคนเท่าไหร่นะหมู่บ้านคนก็อยู่นู่นแต่ว่าแถวเนี้ยจะมีหมาแบบหมาถูกปล่อยไว้อยู่นะ
มาจรจัดทุกคน
หมาจรจัดแบบ เขาเนี่ยเอามาปล่อยทิ้งไว้แถวนี้นะ ไป น่าจะได้ละ
ก็โทรศัพท์เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะทุกคน ก็คือที่เตะ
โอ้ย น้ำเนี่ยลดเยอะเลยนะเพื่อน
น้ำนี่เยอะมากนะทุกคน ก็ไม่รู้นะครับว่าทีนี้
ดูน้ำลดเยอะมาก
จะเจออะไรมั่งนะ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปหาพี่ชายน้องมอสเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลานะเพราะว่า
เดี๋ยว นั่งอยู่
เดี๋ยวมันมืด
นำทางไปเลย
แต่ว่าน้องเนี่ยบอกว่าจะพาแม่มาหาเรานะไม่รู้ว่า เขาจะออกมาหรือเปล่า
ตรงนี้มันรกเลยนะ
ไปได้ไปได้ ถ้าไม่ได้ไฟฉายมานี่มันก็ จะมืดๆนะทุกคน เปิดไฟฉายดีกว่า
รกด้วยน้ำก็เยอะด้วยนะทุกคน
เออคว้า ไอ้คว้า เจอยังขึ้นเนอะ คว้า คว้า เจอยังขึ้นเนอะโอเคแล้วท่านนักจนนักยังขึ้นจ่อ นี่นะครับพี่ FC เดี๋ยว เราต้องรอดูว่าน้องเนี่ยจะออกมาหาเราหรือเปล่านะครับ
ก็เดี๋ยวเรานั่งรอสักพักหนึ่งนะ
ได้เอาขี้ยางมาไหม
ที่ยางเหรอไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาเลย แต่วันนี้ก็ติดนะ
ก่อดูไหม
เดี๋ยวคุณเบสถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยว
ลองก่อดู
ก่อนไป
ระหว่างรอน้องก็จะ เกาะไฟไว้กองหนึ่ง เพื่อที่จะ ไล่ยุง
ได้อยู่ ผมไม่รู้นะจะก่อติดปะ
เมื่อวานเนี่ยคือแบบก่อไม่ติดเลยนะทุกคนเพราะว่า มันเปียกนะฟืนแฉะมากเลยอะ
ถึงเปียกมันก็เลยก่อยากนิดนึง
ใช่ครับผม ก็ครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาก่อไฟกันเลยดีกว่าระหว่างรอพี่ชายน้องมอสมานะ
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ก่อไฟติดแล้วทุกคน
ใช่นี้เลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยเราก่อกันไม่ติดนะ เพราะว่า
เพราะว่าฟืนมันเปียก
ฟืนเนี่ยมันเปียกฝนตกเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้นะเราก็ได้นั่งได้ สักพักใหญ่ๆแล้วนะ
สักพักหนึ่ง
ตอนนี้คือทุกคนเราไม่เจอพี่ชายน้องมอสเลย
ก็บรรยากาศรอบๆตัวก็เริ่มมืดแล้วนะทุกคนก็ดู
ใช่นี่
บรรยากาศรอบๆตัวนี้มืดแล้วนะครับทุกคน ก็ผมก็ก่อไฟแล้วละ ไล่ยุง แบบนี้ทุกคนยุงกัดผมนะ อยู่เลือดแดงนะทุกคน
บริเวณรอบๆเราเนี่ยก็มืดแล้วนะ
ยุงเยอะมากทุกคน เดี๋ยวติดสายสัมผัสกระเป๋าก่อน เดี๋ยวผมติดสายสัมผัสกระเป๋าก่อนนะทุกคน เรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วนะ ก็มืดแล้ว รอมาพักนึงก็ยังไม่มีวิแววว่าพี่ชายน้องมอสจะออกมา
เราก็นั่งได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ก็จะนั่งดูเรื่อยๆนะถ้าไม่ออกมาเดี๋ยวเราก็จะต้องกลับแล้วนะเบส
ถ้าไม่ออกมาเราก็จะเดินทางกลับ
ค่อยมาประมาณค่อยมาพรุ่งนี้ เราจะมาแบบสว่างๆหน่อยนะเราจะยังไม่มามืดๆนะครับพี่ FC
ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเจอ แม่ของพี่ชายน้องมอสหรือเปล่า
แต่ว่าน้องเนี่ยจะ
พาแม่มานะ
ให้ ชายจะพาแม่เนี่ยมาหาเรานะ
พาแม่
บรรยากาศนี่ก็วังเวงมากเลยนะ
เงียบมากนะครับทุกคนอยู่ใกล้ๆบึงนี้เงียบมาก
ถ้าเราอยู่ข้างล่างอ่ะเราจะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนะถ้าเราอยู่นี่แบบโอ้โห พี่ดูรอบๆถ้ามาคนเดียวดิ บรรยากาศนี้น่ากลัวนะ
น่ากลัวมาก
ในป่านี้ก็น่ากลัวด้วยนะ
เดินขนาดเดินมาคนขนาดว่าถ้ามาคนเดียวนี่เสียวหลังมากเลยนะทุกคน แต่ว่ามันมีคนเดินตามหลัง
ไม่เป็นไรเราก็ได้พกมีดมาอยู่ในกระเป๋าด้วยนะป้องกันตัวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะว่าในป่าเนี่ย มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะอีกอย่าง มันมีโจรด้วยนะ แถวเนี้ย
มีโจรนะครับมีโจรป่านะตอนนั้นผมเอาของมา ให้พี่ชายน้องมอสนะก็ได้มีโจรนะครับมาขโมยของไป
ใช่เดี๋ยวผมปิดไฟดีกว่า คว้า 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 ผมเนี่ยก็ เรียกพี่ชายน้องมอสเนี่ยหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีวี่แววที่น้องจะ ตอบโต้กลับมาเลยนะ ไม่รู้ว่าน้องมอสพี่ชายน้องมอสเนี่ยอยู่ไหนนะ
ก็
ทุกทีเนี่ยเราเรียกก็จะออกมาเลยนะเพื่อน
ใช่ ก็เดี๋ยวผมก็จะใส่ฟืนไว้กันให้มันติดไฟดีๆกัน ก็กันไว้ด้วยนะกันสัตว์ป่าได้ด้วยนะครับกองไฟเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะ ถ้าเราอยู่ในป่า
นะพี่ดู มืดแล้วนะครับผมแต่ว่ากล้องผมเนี่ย ดูเหมือนยังไม่มืดนะ
ของผมนี่มืดนะทุกคน
ดูของเพื่อนเบสอะมืดละ
ดูนะครับทุกคนมืด ตื่นเลยนะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงจะทุ่มละใกล้แล้วใกล้จะทุ่มนึงละ
ใกล้จะทุ่มละ
ก็รอกันมาเกือบเป็นชั่วโมงนะทุกคนก็ยังไม่มีวี่แววว่าพี่ชายน้องจะออกมา ถ้าเราก็เรียกมาแล้ว หรือว่าเราจะลองเดินสำรวจไปทางนี้
ไปเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวผมจะเดินไปสำรวจฝั่งโน้นนะก็ถ้าไม่เจอเราก็จะกลับเลย
เพื่อเจอ ใช่เพื่อเจอพ่อก็ได้นะเบสเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ไฟออกหน่อยนะเพราะว่า
เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวมันไหม้ป่า
ดับไฟใช้ดินดับไฟ
เราเข้าป่าทุกรอบนะทุกคนเราต้อง
ใช้ดินดับไฟนะ
ดับไฟทุกครั้งนะก่อนจะออกจากป่านะครับ
เพื่อกันไม่ให้ไฟไหม้ป่า
เดี๋ยวไฟไหม้ป่าได้นะเพราะว่า อันตรายแบบนี้
กลัวจะไปเข้าไร่เข้าอะไรเข้านะทุกคน เราก็จะใช้ดินนะทุกคน
ใช้ดินเนี่ยดีเลยนะเพื่อน
ดินนี้ดับไฟดีนะ มันจะไม่ทำให้
ไม่น่าได้หรอกดูแล้วบรรยากาศอย่างเงี้ยเหมือนฝนจะตกด้วย ไป
เดี๋ยวเราเดินทาง
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยนะ ก็ไฟฉายผมก็ไม่ได้มาก็มีไฟฉายของเพื่อนเบรกคนเดียวนะ
พึ่งพาไปก่อน
เราเพิ่งพากันมาก่อนนะ ก็ถ้าเราไม่เจอเราก็จะเดินทางออกจากป่าอีกนะทุกคน
เออคว้า เออคว้า ผมเนี่ยพยายามเรียกหลายรอบแล้ว แต่ว่าไม่เจอ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงน้องตอบโต้กลับมาเลย เหมือนได้ยินเสียงแล้วเพื่อน
เหมือนผมจะได้ยินเสียงเหมือนคนนะ แต่ก็ยากเหมือนคน เสียงเหมือนคนแก่ๆนะทุกคน
คว้า ลองไปหาดูฝั่งนู้นดิเพื่อนถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเนาะ
เดี๋ยวถ้าเราไม่เจอ อะไรเราก็จะกลับ
บางทีก็เราก็คงไม่เจอทุกรอบหรอกนะครับพี่ๆบางทีน้องเนี่ยก็ออกมานะบางทีเราก็ไม่เจอ มึงจ่อ มึงจ่อ ตกใจเลยนกบ้านี่ ตรงนี้ไม่เจอ
น้องแซวนะ
ไป
เรา
มันมืดละเบส ฝั่งนี้ทางนี้ กลับทางนี้ด้วย
ไปทางนี้
มันโล่งดีอ่ะ
เราเดินทางโล่งๆกันนะ เฮ้ย
อะไรเพื่อน
ใครนอนอยู่นะเพื่อนเบส ใครนอนอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ย
มันพ่อน้องมอสเลย
ไปดูดิไปดูดิเอ้ย กล้องเบือ พี่ๆครับตอนนี้นะผมเจอ เหมือนผมเจอพี่ชายเอ้ยไม่ใช่พี่ชายดิเจอพ่อน้องมอสหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
เออนี่มันอะไร
เบอร์อะไรมึงเจอ
ไม่
น้ำมือท้องเหรอ
เออ ยังไม่
เขาบอกเขานอน
อืม
กี่ท่านละครับกี่ท่านละครับ
เออดาวนี่เออยังไม่ทราบ
อ๋อนัมเบอร์พลมดา
อืมชอบลองเลย
อ๋อทุกคนเมื่อกี้เบสเขาบอกว่า เหมือนเขาโดน ทำร้ายนะเขาเจ็บหลังเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย
อืม
โอ้นอย่าเดินไปนะยายก็มานั่นลีเขาแหละ
เดี๋ยวโอ้มันเลิกเลยวะ ไกเขาว่ามันเลิกเลยหรอ
น้องมาหมีเอามาเที่ยวอ่ะ
เอามีแหละ เอาอะไร
โหทุกคนไม่เจอตั้งนานนี่ อ๋อดู
เอามีแหละ
ตั้งแต่ที่ดูแล้วก็มือเขาเนี่ย ลอกออกมาเลยนะ
รอเลยเออโอเคโอเคเลย
เหมือนเขาโดนอะไรสักอย่างนะทุกคน
คันหรือเปล่านะเขาวะ
เออเดี๋ยวอยู่
อ๋อ เห
โอ้โห
เดี๋ยว
มือน
นะ
ลุงเข้าแพ้อะไรสักอย่างนะเป็นตุ่มเต็มเลยนะ
ไข่โผล่
เดี๋ยวฝากเออตากสัก
เขาบอกว่าคันมากเลยนะ
ตาเลย
หรือว่าเขาจะเล่นแบบพวกมนต์ดำเนี่ยเยอะเกิน
อืม จะส่งไอ้อะไร จะส่งไอ้เลยก็
พี่ดูดิ
แต่มันเลิกเลยที่
มุคุณโผล่มาด้านเหรอ
อืมธรรมดาอยู่แล้วมือก็จะเกยอ่ะ
ทุ คน เขาโดน ทำร้ายนะ
เออมันก็
ไอ้นั่นมันเรียกเขาได้แหละ
เหมือนกับว่าโดนในเนี้ย
อีเลี้ยงไอ้มาถ่ายได้ลองไอ้เรื่องไม่น้องปล่อย
มนต์เสกตะปูอ่ะ มันจะมี
สปอยละ
อยู่ แบบว่าเขาเสกน้ำเข้าตัวเงี้ย น้ำนะ
เนี่ยนะ
จะเป็นตุ่มแบบเนี้ย
แล้วไผ่แล้วผู้ตอง
แล้วพอไปนานๆก็จะบวมถ้า
ซา
แบบว่าไม่งั้นมันก็จะไม่หายถ้า
จะต้องไอ้ที่ไอ้ละก็
ต้องเอาน้ำมนต์ลา ไปหาพระ
เออจะไอ้
นั่นมันท้ายเราอยู่นะนั่นมัน
เออมาถ่ายละอย่าถ่ายไม่ลองดูถ้าเชียวเนาะ
เขาบอกเขาจะไปละ
แล้วคุณลงคุณเนาะอยู่บ้านก็ท้าละบ่
เขาจะกลับขึ้นเขาแล้วไม่รู้เขาจะไปไหนนะทุกคน
เออมาถ่าย
เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหตกใจเลยคิดว่าเป็นอะไรทีนี้เขาแต่เขาโดนทำร้ายนะวันสองวันนะเขาบอก
โอ้ อืม
เขาเนี่ยทำตัวแบบรักษาตัวอยู่ในป่านะไม่ให้ออกมานะเขาบอกแล้วก็ดูแขนเขาดีทุกคน
อืม
นี่ลอกเต็มเลยนะครับ
เออคือได้อยู่ จะส่งไอ้เธอไอ้เธอ
เขาน่าจะ แบบอยู่ในป่าแล้วก็รักษาตัวอยู่นะครับพี่
เธอไอ้
FC นี่แล้วไม่เจอตั้งนานนะ
เธอไอ้เดี๋ยวอย่าซาเดี๋ยวอย่าซากือซากือ
เขาบอกคันมากเลย
ซากือเดี๋ยว
เดี๋ยวผมกลับไปต้องล้างไม้ล้างมือหน่อยนะเพื่อเดี๋ยวอาจจะติดกันได้นะเออ
ถ้าใส่ยาสู้ของแล้วเยอะไรนะแล้ว มันละกลาแล้ว
เออ ทางเหรอ
ทางแล้ว ทาง เดี๋ยวเป็นทาง
เขาให้เรากลับไปนะ เพราะว่าแถวนี้มันน่ากลัวเบส เดี๋ยวเรากลับเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราเดินทางออกจากป่าแล้ว เดี๋ยวเราจะ
โอ้ คิดว่าเราไม่เจอแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างนะ พี่ชายน้องมอสอยู่ไหนก็ไม่รู้นะเพื่อน
ก็เจอแต่พ่อน้องมอสนะ
เจอแต่พ่อน้องมอสนะ แต่ว่าไม่เจออันนี้นะ
มืดมากนะทุกคน ผมก็
โอ้โห อด แล้วก็อีกอย่างนะเพื่อน อดเจอแม่น้องมอสเลยนะ พรุ่งนี้ต้องมาใหม่นะครับพี่ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาใหม่นะ พรุ่งนี้ไม่แน่เราอาจจะได้เจอ อะไรนะ แม่ของน้องมอส พี่ชายน้องมอสนะ
ก็เดี๋ยวเราเดินทางออกจากบ้านแล้วครับทุกคน
เพราะว่ามันก็มืดแล้วนะครับ มืดมากแล้วด้วยตอนนี้นะ
ก็วันนี้เราไม่เจอพี่ชายน้องมอสนะ วันนี้เราเจอ
เออ เบส ลืมเลย เราลืมเอาของกินให้
ผมก็
ที่อยู่ในกระเป๋า โอ้ย
ผมก็ลืมเลยนะครับ
เขาเข้าไปในป่าแล้ว เอาไงดีวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาให้ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้ามา
พรุ่งนี้ค่อยเอามาให้ทีเดียว โอ้โห ทุกคน ต้องขออภัยนะ ผมลืมจริงๆ
ผมก็
ตกใจมากเลยเมื่อกี้ ตกใจไง ตกใจพ่อไง
รีบเลยนะครับ
ใช่ เราเจอเขานอนไง
เขาก็ไล่ให้เรากลับเลย
โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเอามาให้ใหม่ก็ได้นะ ก็โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมแล้วก็เพื่อนเบสด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย รอชมกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ นะมาหาพี่ชายน้องมอสในช่วงเช้าเลย แล้วก็มาหาแม่ด้วยนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยก็ได้บอกเราไว้ว่าเดี๋ยวเราจะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ
เดี๋ยวน้องก็จะกลับมานะครับทุกคน
จะพาแม่เนี่ยกลับมาหาเราด้วยนะ ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไป กลับกันเลยดีกว่าเพื่อน
เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า